สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆนะคะนะคะ น้ำมีมีดดาบนะคะ ทุกท่านนะคะ มาให้ทุกท่านได้รับชมเนาะนะคะ อาจจะรีวิวยากหน่อยนะคะ ทุกท่าน <laughs> ยาวมากๆเลยนะคะนะคะ น้ำจะมี มีดดาบนะคะหลวงพ่อเดิมนะคะ เล่มนี้นะคะ อันนี้หลวงปู่ศุขเนาะอันนี้ หลวงพ่อรุ่งนะคะ ทุกท่านนะคะสามครูบาอาจารย์นะคะ ที่ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังทั้งสามพระองค์เลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สวยงามมากๆนะคะนะคะ มีทั้งยุคต้นๆนะคะ ยุคต้นๆยุคกลางนะคะ ยุคกลางตอนต้นเนาะนะคะ ก็จะมี หลายรูปแบบเนาะนะคะ ก็จะมีเป็นมีดดาบ ที่เอามาให้ทุกท่านได้รับชมอีกแล้วนะคะนะคะ อาจจะรีวิวยากนิดนึงนะคะ ทุกท่านนะคะ <laughs> ก็ขออภัยถ้าเกิดว่าสนใจยังไงให้ให้น้ำ วิดีโอนะคะ หรือว่าถ่ายชัดๆให้เห็น ที่หลังก็ได้นะคะนะคะ อันนี้ด้ามรุมฝัก สามสิบสามนิ้วครึ่งนะคะ ทุกท่านเฉพาะใบก็ยี่สิบนิ้วเนาะนะคะ เฉพาะใบยี่สิบนิ้วนะคะ ทุกท่านนี่ก็คือ อ ตรงนี้ก็นะคะเก่าตรงนี้เขาชำรุดนะคะตัวตัวรัดตรงนี้ชำรุดนะคะนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ตัวรัดตรงนี้ชำรุดก็จะแตกตรงนี้นิดนึงนะคะนะคะ เก่าไปตามเวลาอายุนะคะนะทุกท่านนะคะเก่าไปตามเวลาและอายุของเขานะคะนะคะ ก็จะรัดขึ้นมาตรงนี้นะคะ เชือกเพื่อความแน่นหนาและแข็งแรงเวลาจับนะคะ ทุกท่าน บางบางท่านท่านจะจับอย่างนี้สมัยก่อนเนาะจะจับแล้วก็จะทำให้แต่ว่าไม่ให้ลื่นนะคะกำแน่นนะคะ ทุกท่านนะคะ เขาจะได้กำไว้อย่างแน่นหนาเลยนะตรงนี้ก็จะเป็น กลั่นรัดนะคะ ทุกท่านนะคะ นะคะตรงนี้ก็จะเป็น เขาปิดทองไว้นะคะ ทุกท่านเขาปิดทองไว้เวลาปลุกเสกนะคะนะคะ เวลาปลุกเสกเนาะนะคะ นะคะ ฝั่งนี้ก็จะแกะเป็น ท้าวเทพสุวรรณนะคะ เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสิงห์งาแกะนะคะนะคะ วัตถุมงคลเครื่องรางของหลวงพ่อเดิมท่านนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะนี่ค่ะ เป็นปู่ท้าวเทพสุวรรณเนาะนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นปู่พระฤาษีนะคะนี่ค่ะ อันนี้อันนี้ก็จะเป็นนางกวักนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ เป็นนางกวักก็จะแกะเป็นลายไทยนะคะ ทุกท่านนะคะ แกะเป็นลายไทย สมัยก่อนก็คฤหบดีคนที่มีมีเงินนะคะ คนที่มีเงินมีกระตังมียศมีศักดิ์นะคะนะคะ ถึงจะครอบครองได้เนาะที่จะสั่งทำแบบนี้ได้นะคะ ทุกท่านนะคะ เรามาดูข้างในกันนะคะนะคะ อันนี้ก็จะรีวิวยากนิดนึงนะคะ ทุกท่าน <laughs> ยาวนะคะยาวมากๆเลยแล้วก็อาจจะ ขออภัยที่ว่าอาจจะบางครั้งอาจจะไม่ชัดนะคะ ทุกท่านค่ะ นี่ค่ะข้างไม่สั่นไม่คลอนค่ะ แน่นหนามากๆเลยนะคะ ทุกท่านนะคะ ลายโพครึ่งใบนะคะ เสมาใบโพครึ่งใบนะคะ ทุกท่านเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นมีดดาบหลวงพ่อเดิมท่านนะคะนะคะ อันนี้สั่งทำมาเขาเขาคฤหบดีหรือคนมี ยศมีศักดิ์เป็นนายตำรวจนายทหารนะคะที่มียศมีศักดิ์มี เงินเนาะค่ะ เป็นคฤหบดีเนาะค่ะสมัยก่อนก็จะมีคนมีตังค์ค่อยจะทำได้นะคะเขาทำขึ้นมาคู่นึงนะคะ แต่น้ำปล่อยให้ ลูกค้าน้ำนะคะทุกท่านค่ะเขา แบ่งปันให้ไปบูชาเนาะนะคะไปปกปักรักษาบารมีของท่านนะคะเพราะว่าท่านเป็นราชการเนาะนะคะ อันนี้ก็จะสวยงามมากๆเลยนะคะทุกท่านนะคะ เป็นเสมาใบโพครึ่งใบนะคะทุกท่านนะคะ เราก็มารับชมเล่มที่สองกันต่อเนาะนะคะ นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นมีดหลวงปู่ศุขนะคะนะคะอันนี้ก็จะเป็นด้ามกระดูกนะคะ ด้ามกระดูกนะคะทุกท่านเลยค่ะ แกะรูปเป็นนักสิบสองนักกษัตริย์นะคะสิบสอง สิบสองราศีนั่นเองนะคะทุกท่านเลยค่ะ สิบสองราศีอันนี้เป็นกระดูกช้างนะคะทุกท่านเป็นกระดูกช้างด้ามรวมฝักสามสิบห้านิ้วเฉพาะใบ นะคะเฉพาะใบก็ยี่สิบสองนิ้วนะคะทุกท่านนะคะเฉพาะใบก็ยี่สิบสองนิ้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นยุคปลายนะคะทุกท่านนะคะ ยุบกลางตอนปลายนะคะทุกท่านเป็นมีดหลวงปู่ศุขนะคะนะคะ ตรงนี้ก็จะแกะเป็นมาเป็นสลัก สลักหลวงพ่อนะคะทุกท่านเป็นรูปหลวงพ่อนะคะนะคะ ตรงนี้ก็เป็น นะคะ สามอุเนาะนะคะ ก็นะโมพุทธายะนะคะทุกท่านนะคะ นี่ค่ะเป็นรูปหลวงพ่อเดิมนะคะทุกท่านนะคะ สวยงามนะคะท่านใดมีบริษัทการค้าการขายนะคะทุกท่านหรือว่าเราจะเอาไปบน บูชาไปบูชาไว้ในออฟฟิศนะคะในโรงงานนะคะทุกท่านนะคะ นี่ค่ะบางบางบางท่านก็ถัดอาจจะทำธุรกิจการค้าการขายนะคะทุกท่านนะคะ การค้าการขายเนาะนะคะ ก็จะมีคู่คนเข้าออกเยอะแล้วก็มีคู่แข่งเยอะนะคะทุกท่านนะคะ ก็ บูชาไปติดบริษัทติดออฟฟิศนะคะติดร้านค้าร้านขายนะคะทุกท่านนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมีดหลวงปู่ศุขนะคะทุกท่านเป็นมีดหลวงปู่ศุขเนาะนะคะ นี่ค่ะแกะเป็นรูป หลวงปู่ศุขนะคะทุกท่านเป็นครูบาอาจารย์ ของหลวงพ่อเดิมของหลวงพ่อลุ่งนะคะของหลวงพ่อกวยนะคะเป็นครูบาอาจารย์เป็นสายเดียวกันนะคะทุกท่านนะคะ เป็นสายเดียวกันนะคะเป็นมีดหลวงปู่ศุขนะคะทุกท่านนะคะ ก็จะแกะด้ามนี้ก็จะแกะเป็นกระดูกนะคะนะคะ เป็นสิบสองนักกษัตริย์สิบสองราศีนั่นเองนะคะบางคนก็เกิดปีชงเนาะบางคนก็อาจจะปีชงตกปีชงในคนในครอบครัวนะคะทุกท่านเลยค่ะ นะคะเอาไปป้องกันปกปักรักษาป้องกันภัยสิ่งที่ไม่ดีนะคะนะคะที่จะเข้ามาหาครอบครัวเราหรือตัวเรานะคะทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะสิบสองนักกษัตริย์ กระดูกช้างก็เป็นมงคลนะคะทุกท่านนะคะ กระดูกช้างไม่ว่างาช้างกระดูกช้างหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของช้างนะคะทุกท่านเป็นสัตว์ใหญ่แล้วก็ เป็นมงคลแม้กระทั่งขนของเขานะคะขนขนที่ไออะไรนะที่หางเขานะคะทุกท่านเขาเรียกหางเนาะนะคะเอามาถักเป็นแหวนนะคะนะคะเอามาถักเป็นแหวนนี่ก็เป็นมงคลเช่นกันนะคะทุกท่านนะคะทุกทุกส่วนเลยนะคะทุกท่านเป็นเป็นช้างนี่เป็นช้างมงคลนะคะทุกท่าน เป็นสัตว์ใหญ่ที่เป็นมงคลนะคะอันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อลุ่งนะคะทุกท่านด้ามรวมฝักก็สามสิบสองนิ้วเฉพาะใบก็ สิบเจ็ดนิ้วนะคะอาจจะนี่ค่ะเขาเป็นยุบต้นๆก็จะชำรุดตรงนี้นะคะ น้ำก็ว่าจะ เอามารีวิวให้ทุกท่านได้ชมนะคะนะคะบางครั้งก็อาจจะยุบต้นๆคนรุ่นหลังนะคะอาจจะไม่เคยเห็นเนาะนะคะน้ำก็ว่าจะ ตัดตรงนี้นะคะแล้วก็จะเอาไว้ในห้องพิพิธภัณฑ์หรือว่าเอาไว้ปกปักรักษานะคะทุกท่านนะคะนี่ค่ะ ถ้าถ้าใคร อยากบูชาก็ได้นะคะทุกท่านนะคะ เผื่อเอาไปรัดไหวใหม่เนาะเอาไปเอาไปรัดหวายหรือว่าเอาไป ทำที่รัดใหม่นะคะก็จะออกมาสวยงามนะคะทุกท่านแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังเป็นมีดดาบยุบต้นต้นหลวงพ่อลุ่งท่านนะคะทุกท่านนะคะหลวงพ่อลุ่งท่านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตะกรุดคู่คู่ตัวนะคะทุกท่านก็อาจจะ ตรงนี้ ก็อาจจะชำรุดนะคะทุกท่านนะคะไม้เนาะนะคะ คือเดิมๆทุกอย่างเลยนะคะทุกท่านที่น้ำเอามาให้ชมนี้ก็คือ อได้มาจากชาวบ้านนะคะทุกท่านนะคะได้มาจากชาวบ้านนะคะนะคะ ตรงนี้เขาก็ชำรุดหน่อยนะคะทุกท่านนะคะ นะคะ ตรงนี้ชำรุดหน่อยเนาะนะคะ นะคะ เก่าเดิมๆนะคะทุกท่านนะคะเก่าเดิมๆนะคะอาจจะดูไม่ชัดเนาะนะคะ นะคะตรงนี้ก็จะรัดด้วยเอ่อเป็น เอ่อ ตรงนี้เป็นเหล็ก อาจจะเป็นทองเหลืองหรือเปล่านะคะเป็น เป็นทองเหลืองหรืออะไรสักอย่างนี่นะคะทุกท่านนะคะตรงกลางเขานี่ค่ะเป็นเหล็กนะคะหนานะคะ เป็นเหล็กที่หนานะคะทุกท่านนี่ค่ะ ที่ เขาทำมาคู่ตัวนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ ไม่สั่นไม่คลอนนะคะทุกท่านเขาจะออกมาเป็นทรงนี้นะคะนะคะ ออกมาเป็นทรงนี้นะคะทุกท่านนะคะเป็นมีด หลวงพ่อลุ่งเป็นมีดดาบหลวงพ่อลุ่งท่านนะคะทุกท่านนะคะ เป็นมีดดาบยุบต้นต้นหลวงพ่อลุ่งท่านนะคะ เพราะว่า <laughs> น้ำบูชามาบางบางเล่มอาจจะ ชำรุดนะคะก็ได้มาจากชาวบ้านเนาะนะคะนะคะนี่คือยุบต้นต้นมีดดาบยุบต้นต้นยุบต้นต้นของหลวงพ่อลุ่งท่านเลยนะคะทุกท่านไม่มีฝังตะกรุดนะคะนะคะ เป็นมีดเหมือนกันนะคะทุกท่านนะคะเป็นมีดเหมือนกันสสมัยก่อนที่ท่านทำยุคแรกๆเนี่ยค่ะ ไม่มีตะกรุดฝังนะคะทุกท่านไม่มีตะกรุดฝังนะคะก็จะมีมีดน้ำมีหลายเล่มนะคะทุกท่านบางบางท่านก็อาจจะไม่ทราบเนาะนะว่าค่ะนึกว่าเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งแล้วต้องมีตะกรุดฝังทุกเล่มอย่างนั้นไม่ใช่นะคะทุกท่าน <laughs> อาจจะเข้าใจผิดเนาะนะคะถ้าไปเรียนรู้จริงๆอ่ะ ตะกรุดท่านมาฝังหลังๆนะคะ ทุกท่านนะคะ สมัยก่อนหลวงพ่อเดิมท่านก็จะไป เรียนรู้ทำวิชาทำมีดกับหลวงพ่อรุ่งท่านนะคะนะคะ เลยก็จะ มาหลังๆก็จะมาฝังตะกรุดนะคะ ทุกท่านนะคะ ก็จะมาฝังอันนี้ก็จะเป็นด้ามไม้นะคะ ทุกท่านไม้เก่าไม้แก่ไม้มงคลนี่แหละค่ะ แต่ มีดเล่มนี้น้ำว่าจะประมาณสักเก้าสิบปีแล้วนะคะลอยผ่านการใช้งานมายาวนานนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เก่าเก็บมากๆเลยนะคะ สมัยก่อนก็จะมี สงครามนะคะ สงครามก็จะมีอาจจะเป็นคุณตาคุณยายสมัยก่อนนะคะ ท่านอาจจะเป็น ทำงานราชการหรือเป็นทหารนะคะ ทุกท่านก็จะมีสงครามสมัยก่อนเนาะนะคะ ก็จะมีดาบกันอยู่ทุกบ้านนะคะ ทุกท่านนะคะ ยุคหลังๆนี้เราเราไม่รู้เนาะนะคะ ปู่ย่าตาทวดของเรานะคะ ทุกท่านนะคะ เขามีสงครามเขาอาจจะเป็นทหารนะคะ เป็นทหารเป็นตำรวจแล้วก็ต้องมีดาบนะคะ ทุกท่านนะคะ ไว้เก็บไว้ทุกบ้านเลยนะคะ สมัยก่อนนะคะ สมัยก่อนเนาะนะคะ ตั้งแต่รัชกาลที่ห้านะคะ เขาจะนิยมใช้ดาบกันนะคะ ทุกท่าน บางบางคนนี้ก็จะใช้เป็นเหล็กน้ำพีเลยนะคะ ทุกท่านที่ สมัยก่อน มีนักเลงมีเสือเยอะนะคะนะคะ เขาเล่นของก็จะยิงไม่เข้านะคะ ฟันไม่เข้านะคะ ก็จะมีเป็นเหล็กน้ำพีน้ำก็จะมีอยู่เล่มนึงนะคะ น้ำก็จะมีมีดมีดเหล็กน้ำพีอยู่แต่ว่าน้ำ เล่มนั้นน้ำรักมากนะคะ ทุกท่านก็เอาอาจจะเอาไว้เป็น ปกปักรักษานะคะ ป้องกันเนาะนะคะ เป็นมีดที่ หายากนะคะ เป็นมีดดาบที่หายากที่เป็นเหล็กน้ำพีนะคะ ทุกท่านนะคะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะ ทุกท่านนะคะ นะคะ น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ น้ำก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกท่านค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ